สร้างฐานทัพลับซอมบี้กลางป่าลึกใน 99 คืนในป่า โดยที่เราเนี่ยจะไปจับบอสซอมบี้มากักขังไว้ แถมไล่เวทมนต์ปลุกซอมบี้ขึ้นมาจากความตาย ถ้าน้องๆอยากดูแล้วว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลย และวันนี้นะคะพี่แป้งชมเนี่ยจะมาเล่นอาชีพพ่อมดหมอผี necromancer นั่นเอง เพราะเราเนี่ยจะไปรวบรวมวิญญาณของเจ้าลัทธิขึ้นมาเป็นซอมบี้นั่นเอง ดูจากการแต่งตัวของแก๊งเราเนี่ยทุกคนน่าจะดูออกอยู่แล้วว่าวันนี้มาในธีมฮาโลวีนหรือพ่อมดหมอผีนั่นเอง มีซอมบี้มีพ่อมดมีโลกิแบบนี้นะจับวิญญาณได้เยอะแน่นอนนี่ เราถือไม้เท้าแล้วเตรียมไปจับวิญญาณกันเลยจ้า นี่เราสามารถจับวิญญาณกระต่ายได้ไหมเนี่ยโอ้มันลึกกึกกึยจงแปลงร่างเป็นกบไม่เห็นมันแปลงเลยโอ้ยไหนแปลงร่างเป็นกระต่าย นี่แมงกัดด้วยอุ้ยอ่ะกวางแปลงร่างเป็นคนไหนบอกเป็นแม่เด็กแม่งหายไปเลยมึงมันกลัวไม้คทาหรือเปล่า <laughs>
ถ้าใครกำลังมองหาไก่เพชรสุดคุ้มไว้จัดคลาสอาชีพเท่ๆใน 99 คืนในป่า พร้อมรับกด game pass ต้องดีที่ช็อปเลย
แต่เราก็ต้องมีอาวุธด้วยไง เปิดอาวุธมาปึ้ง โอ้โห ได้เบ็ดตกปลา กูจะเอาไปฆ่าใครได้ เดี๋ยวเบ็ดตกปลาเอาไปเกี่ยวหัวคนหรือเปล่า ไม่ใช่ คนป่าดบุกอย่างนี้นี่ดีเลย เราจะดูดวิญญาณของมันไว้ทุกคน มาให้ดูดวิญญาณซะดี โอ้ มันลึกกึ๋ย ฟื้นขึ้นมา นี่จะดูดให้ได้ทั้งหมด3วิญญาณทุกคน เราจะได้ปลุกขึ้นมาได้ไง เราจะไปปลุกวิญญาณอีกตัวหนึ่ง จงฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เน่ตั้งชื่อน้องก่อนว่าโรถทอย นี่กูตั้งชื่อซอมบี้ว่าโรถทอยได้เหรอวะ และตอนนี้พี่แป้งชมก็มีซอมบี้ทั้งหมด 2 ตัวแล้วนะคะ มาเป็นแบบทาสของพี่แป้งชมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซอมบี้เนี่ยมันจะกัดแรงหรือเปล่าเนี่ยเราต้องให้ตัวเราโดน damage ก่อนทุกคน แล้วก็ให้ซอมบี้เนี่ยมากัดน้องกัดเร็วๆสิ กัดมัน กัดมัน กัดมันค่ะ กัดมัน อุ้ยมันกัดแรงอยู่นะ ดูดิแหลกเป็นผงเป็นเนื้อเลยล่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ fairy ตัวน้อยดูวิญญาณได้ไหมไม่ได้ นี่เราดูวิญญาณได้อีกตัวหนึ่งแล้วทุกคน เราก็จะมาดูวิญญาณเพิ่มแบบนี้ อาชีพพ่อมดหมอผีอะเนาะมันก็ต้องดูวิญญาณเพื่อมาเก็บสะสมไว้ ในนี้เนี่ยมีเหยื่อเต็มเลยดูดวงวิญญาณมันหล่นเต็มพื้นเลยไว้ทุกคน ดูดปั๊บก็ฟื้นคืนชีพมาอีกตัวหนึ่งเรามี3ตัวแล้วจ้าตอนนี้ จากนั้นเรากลับมาที่บ้านเพราะเราจะไปช่วยเด็กคนที่2กันนั่นเอง เอาซอมบี้นี่แหละไปช่วยเด็ก เด็กมันจะงงป่าวะทุกคน เรามาถึงถ้ำและเรียกซอมบี้มายืนค่ะ ลงไปข้างล่างจ้า ลงไปข้างล่างค่ะยีซอมบี้ หล่อนจะขึ้นมาทำไมช่วยก่อน ช่วยก่อน ลองช่วยก่อน ช่วยก่อน กัดมัน กัดมัน กัดมันค่ะ กัดมัน ไล่กัดมัน ไล่กัดหมาป่าสิ มันหมาป่ามันไล่กูเนี่ย และตอนนี้นะคะ เราได้กุญแจมาแล้วเพื่อไปเปิดประตูให้กับน้องนั่นเอง เราจะได้เอาน้องเนี่ยกลับแคมป์ซอมบี้ของเรา เป็นไงคะลูกสาว อยากกลับแคมป์ที่มีแต่ซอมบี้เพียบกับพี่ไหมจ๊ะ น้องบอกไม่อยากกลับ <laughs> และตอนนี้นะคะ เราเนี่ยต้องรวบรวมวิญญาณที่อยู่ในแคมป์ของเราเยอะๆเนี่ย เพื่อทำการฟื้นคืนชีพทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้พี่แป้งชมนะคะ มี10ดวงและจะฟื้นคืนชีพทุกตัวเลยที่อยู่ในแคมป์ตอนนี้ให้มาเป็นสมุนของพี่แป้งชม ซึ่งเราสามารถมีซอมบี้ทั้งหมด6ตัวด้วย บอกเลยว่า เรามีหมอผีทั้ง3คนคือ18ตัวในแคมป์มาทุกค แต่ตอนนี้ขอฟื้นอีกตัวหนึ่งก่อนฮึบเนี่ยขึ้นมาเป็น6ตัวแล้วเรียบร้อยฟังคำสั่งของข้าดีๆเจ้าจะต้องฆ่าไอ้พวกลัทธิที่มาบุกบ้านของเราให้หมดทุกตัวเพื่อข้าจะได้ทำการดูดวิญญาณให้ครบ100ตน <laughs> จัดการมาเลยค่ะอีซอมบี้โอ้ยมันกัดแรงจริงมันกัดแรงจริงโอ้ยได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องนะแล้วก็ดูดวิญญาณไปด้วยแบบนี้เลยล่ะ เอานี่ใครเอานี่ซอมบี้กูเองนึกว่าคนป่าสับสนไปหมดน้องหน้าเขียวกับน้องหน้าเหลือง <laughs> โหขนาดนี้แค่40วันนะคนป่ายังบุกเยอะขนาดนี้แล้ววันหลังๆเนี่ยจะมีวิญญาณให้ดูดขนาดไหนแล้วทุกคนบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบตอนนี้นะคะเราขอไปช่วยพี่บอลก่อนพี่บอลตุยอยู่ตรงโน้นนี่แน่จงฟื้นขึ้นมาข้าจะใช้พลังของข้าให้เจ้าฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งฮ่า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 และพี่แป้งชมนะคะจะดูดดวงวิญญาณทั้งหมด100ตัวเพื่อไปทำการชุบบอสของซอมบี้นั่นเองเราต้องรวบรวมวิญญาณก่อนไงตอนนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมีซอมบี้ครบ6ตัวแล้วนะทุกคนแต่หากซอมบี้เราอ่อนแอเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลุกตัวใหม่ขึ้นมาได้โดยการทิ้งตัวเก่าไปไงแบบไร้ค่ามากเอาทำไมมันปลุกไปติดอะติดอะไรเนี่ยติดกำแพงปะเนี่ยปลุกสิปลุกขึ้นมาปลุกขึ้นมาปลุกขึ้นมาค่ะยังไงทำไมไม่ปลุกทำไมมันไม่ขึ้นมันไม่เป็นอะไรนี่นะโอ้มันติดกำแพงเน่ขึ้นมาขึ้นมา เน่ครบ6/6แล้ว6ตัวเน่น้องเป็นแก๊งเสื้อแดงไงทุกคนเน่เสื้อสีแดงหมดเลยจ้าคุณนึกว่าพนักงานบิ๊กซีตอนเนี้ยเราต่อไปไปช่วยเด็กคนที่3กันดีกว่าให้น้องกลับมาอยู่กับเราให้ครบ4คนโอ้โหแล้วดูหมีดูด้วยซอมบี้กูจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเรามีซอมบี้18ตัวนะเว้ยตรงเนี้ยมันก็ต้องจัดการหมีได้แล้วป่ะโอ้มีหมาป่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งหมาป่าอย่ายุ่งค่ะ อย่าเปลี่ยนเหยื่อลุมมันลูกลุมมันอย่างนั้นแหละเก่งมากลูกเก่งมากไปลุมมัน ได้กุญแจมาแล้วบอกเลยว่าเฮ้ยพอมีซอมบี้ปั๊บอ่ะมันช่วยให้เราเนี่ยช่วยเด็กได้ไวขึ้นนะเว้ยทุกคนนี่ไงน้องหน้าเหลืองมาแล้วนี่ไง กลับบ้านกลับแคมป์กับพี่ปันน้องไปหน้าตาซอมบี้กับหน้าเองก็คล้ายๆกันอยู่แหละไปกลับกันดีกว่าจ้า
ก็ว่าแล้วอะไรมันเหม็นๆแม่งพ่นขี้ปากเขียวปัดมาเลยอ่ะทุกคนทำไงดีต้องไล่ซอมบี้ไปแปรงฟันน้ำเปล่าอ่ะ <laughs>
เอ้าใครตุยอ่ะทำไมมีป้ายหลุมศพซอมบี้มันตุยได้ด้วยเหรอโอ้โหเจฟกับสตีฟไม่น่าเลยทุกคนเรามายืนไว้อาลัยให้กับเจฟกับสตีฟกันดีกว่าอาเมนจงไปที่ชอบที่ชอบสู่สุคตินะทุกคนสาธุสาธุโหทุกคนแม่งยืนแบบให้ความร่วมมือมากเราไปช่วยเด็กคนที่4กันต่อดีกว่าเฮ้ยแล้วตรงนี้หมีประมาณล้านตัวเธอจะทำยังไงเนี่ยเราจะช่วยไหวป้าสภาพหูแล้วดูซอมบี้กูเหมือนคนพิการนะมึงโอ้โหเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดเอาเลยลูกเอาเลยลูกซอมบี้ลูกแม่จัดการมันอย่าไปปีนต้นไม้อย่างนั้นจัดการมัน หูลูกแม่มันคนได้เรื่องเลยว่ะได้ไงได้ไงได้ยังครบยังครบยังมีปะเนี่ยมีปะโว้เพียบเลยเพียบเลย จัดการมันลูกจัดการมันยำมันลูกยำมันเลยล่ะยำมันจัดการมันจัดการมันนี่นี่แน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 ่เฮ้ยโอ้ยมีเพียบเลยช่วยด้วยช่วยด้วยมีเพียบเลยช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนโอ้ยซอมบี้ลุมมันลูกลุมมันลุมมันลุมมันค่ะแล้วซอมบี้บ้านกูมันเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยมันตริ้วอีกแล้วทุกคนมันตริ้วอย่าติ้วใส่หน้ากันมันตริ้วโอ้โห นี่ไงลืมเลยว่าเราต้องไปช่วยเด็กก่อนเราต้องเปิดกล่องแดงก่อนจ้าให้ป้าแดงเปิดโอ้โหได้โลจราจนมาดีนะกูไม่เปิดไปกลับแคมป์กับพี่ดีกว่าน้องซอมบี้เต็มบ้านเลยบอกเลยว่าไม่เหงาแน่นอน <laughs> และคืนนี้พวกลัทธิเนี่ยจะมาบุกแคมป์ของเราบอกเลยว่าเดี๋ยวจะให้ซอมบี้พวกนี้นั่นแหละทำการจัดการดูมันบุกมาบอกเลยว่าเราจะได้เก็บวิญญาณเพิ่มให้ครบ100ตนไปลูกแม่ไปจัดการมันนี่ข้าจะดูดวงวิญญาณของพวกเจ้าให้หมดเลยลุมมันลูกลุมมันเลยค่ะลูกลุมมันกัดมันเลยค่ะลูกแน่เราได้ดวงวิญญาณเพิ่มมาแล้วไงตอนนี้เดี๋ยวดูดวงวิญญาณพี่แป้งชมซิมีเท่าไหร่เดี๋ยวนะแล้วอีนี่มันเป็นอะไรเนี่ยมันงอนทำไม มันงอนอะไรวะดูมันหันหลังให้ดูมันทำอะไรเอาแล้วอีนี่เป็นอะไรอีกอะเอาชักกระตุกชักกระตุกติดเชื้อติดเชื้อขอดูดวิญญาณก่อนจ้าตอนนี้จะมีถึง50ดวงแล้วไว้ทุกคนโอ้ ว้าวดูดอีกจะได้ครบ100สักทีเด้เราจะครบ100แล้วทุกคนอุ้ยเรามาดูดใน dungeon นะทุกคนบอกเลยว่าสบายเลยตรงเนี้ยที่เก็บวิญญาณของดีเลยแน่เราจะทำการดูดใกล้ครบ100แล้วจ้า ยิงไปทุกคนนะยิงไปเราจะไล่เก็บวิญญาณเองนี่ทุกคนเราครบ100ดวงวิญญาณแล้วเดี๋ยวเราจะไปปลุกบอสตัวใหญ่กันแล้วมันจะเป็นบอสซอมเบ้มาจัดแจงเอาสร้อยไปวางเพื่อทำการปลุกบอสขึ้นมาแบบนี้ทุกคนเร็วๆวางสร้อยตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นตื่นเต้นมาแล้วบอสมาแล้วดูซิว่ามันจะเล็งใครมันจะเล็งใครซอมบี้กัดมันลูกเฮ้ยมันไม่กัดว่ะเพราะมันเป็นบอสหรือเปล่ามันเลยไม่กัดจัดการมันเราด้วยแหละต้องจัดการมันวุ้ยตุยตุยตุยฟื้นคืนชีพขึ้นมาซะดีๆไอ้บอสเด้ตัวใหญ่หน้าเขียวมาเลยแหละทุกคนบอกเลยว่าเฮ้ยว้าวอยู่นะตัวมันใหญ่มากเลยอะแต่ว่าพี่ว่ามันต้องเดินช้าแน่เลยโอ้ยนี่เราต้องปลุกลูกๆเราขึ้นมาด้วยนะเพราะว่าลูกๆเราตุยไปหมดเลยอะทุกคนเมื่อกี้มาสู้กับบอสบอสเหยียบตายเลยโอ้ออกกลางคืนแล้วเหรอเดี๋ยวใจเย็นนะกลางคืนคงไม่มีอะไรโผล่ไม่มีอะไรก็แย่แล้วโอ้ยอย่าทำบอสกูอย่าทำอย่าควรกันใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนโอ้โหไม่มีใครช่วยอะไรกูได้เลยเปิดไฟเองก็ได้วะอู้ดูอีบอสก็จะเดินถึงเดินช้ามากมันจะกัดกูแล้วโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆหมาป่าอย่ายุ่งหมาป่าอย่ายุ่งอุ้ยหนีออกแล้วไม่ไหวแล้วแน่ทุกคนนี่คือสมุนของพี่แป้งชมเองมีทั้งบอสตัวใหญ่นะคะแล้วก็มีสมุนอีก5ตัวดูอีบอสมันเดินทิ้งทุกคนดูมันเดินตามพี่แป้งชมดิเฮ้ยน่ารักค่ะ
จงฟังคำสั่งค่ะ เจ้าจะต้องไปจัดการอีพวกซอมบี้ตัวเล็กให้หมด
และตอนนี้พวกเจ้าซอมบี้ทั้งหลายกำลังอยู่ใต้อำนาจของข้าจงทำหน้าที่ให้ดีที่สุด มาจะมารีวิวแคมป์ให้ดูทุกคนว่าแคมป์ค่ายรับติ้วติ้วของพี่แป้งชมที่กักขังซอมบี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างบอกเลยนะคะว่าเราแบ่งกันหลายโซนมากเลยทุกคนเพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันอยู่เฉยไม่ได้ไงมันชอบเดินเพ่นพ่านไปเพ่นพ่านมาเราต้องจับมันเข้ากรงด้วยอะทุกคนเน่ซอมบี้เต็มฐานลับเราเลยล่ะและห้องแรกของเรานะคะจะเป็นห้องที่เก็บเอกสารที่มีรายชื่อของซอมบี้ทุกตัวซึ่งตรงนี้นะคะทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีบอสใหญ่ใช่ปะล่ะเพราะอะไรเพราะบอสใหญ่ดูสุดก็ต้องมีห้องกรงขังแยกไว้ไม่รวมกับไอตัวเล็กๆนั่นเองและเวทีตรงนี้นะคะเราจะใช้ทำพิธีกรรมเพื่อทำการปลุกหรือเรียกซอมบี้ขึ้นมานั่นเองเวทีคนมั่นใจจากนั้นเนี่ยเรามีเนื้อซอมบี้ขายเนี่ยทุกคนเผื่อหิวไงอยากลองชิมเนื้อซอมบี้ก็เอามากินได้เลยฮ่าก่อนจากลากันไปนะคะน้องๆชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้แป้งทำ EP อื่นๆอีกอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกกันด้วยนะและกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ